มาจ้า มาพ้อกับบุ๋มอีกแล้วจ้า มื้อนี้บุ๋มจะเอาวิธีทำเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบแคนดี้มาให้เบิ่งจ้า ขั้นตอนแรกให้เราตัดริบบิ้นยาว สามสิบห้า เซนติเมตร พับลงมา สิบ เซนเพื่อเฮ็ดฐานจ้า เส้นสั้นจะอยู่ด้านบนเด้อจ้า ใส่ริบบิ้นเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้จ้า เส้นที่สามมาคล้องเส้นที่สอง ส่วนเส้นที่สี่นั่นก็สิสอดเข้าตรงกลางของเส้นที่หนึ่งแล้วก็รวบเส้นที่สามเข้าตรงกลางเด้อจ้ะ จากนั้นหาเหรียญมาใส่พับริบบิ้นลงจ้า เส้นที่สี่เราก็สิสอดเข้ารูคือเก่าจ้า บีบให้แน่นจ้า พลิกกลับ เก็บริบบิ้นปลายสั้นทั้งเบิดทั้งสี่เส้นเลยจ้า ริบบิ้นที่บุ๋มใส่มื้อนี้ก็คือริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง สีขาวนมกับสีชมพู สลับกันเด้อจ้า พลิกกลับเพื่อเฮ็ดดอกจ้า โค้งริบบิ้นมาทางซ้ายแบบนี้เด้อจ้า จากนั้นก็ทำการสอดได้เลย โค้งริบบิ้นมาทางซ้ายจ้า จากนั้นก็ทำการสอดได้เลย สำหรับการเฮ็ดกลีบนี้เนาะจ้า ก็สิเป็นพื้นฐานของหลายๆดอก ก็สิเป็นเบสิกเลยจ้า เฮ็ดง่าย โค้งริบบิ้นมาทางซ้ายจ้า จากนั้นก็ทำการสอดได้เลย พอได้แบบนี้แล้วมาเฮ็ดเกสรกันเลยจ้า ปลายริบบิ้นมาทางขวา ม้วนขึ้นด้านบนจ้า แล้วก็ม้วนกลับลงด้านล่าง ปลายริบบิ้นก็สิมาอยู่ทางขวาคือเก่าจ้า จากนั้นให้ม้วนอีกหนึ่งรอบจ้า ในลักษณะเป็นกรวยแบบนี้ ปลายริบบิ้นมาทางขวาจ้า ม้วนขึ้นด้านบน แล้วก็อ้อมลงข้างล่างแบบนี้จ้า จากนั้นปลายริบบิ้นก็สิกลับมาอยู่ทางขวาแบบเก่า ให้ทำการม้วนอีกหนึ่งรอบจ้า จากนั้นก็ทำการสอดได้เลย ปลายริบบิ้นไปทางขวา ม้วนขึ้นด้านบน แล้วก็อ้อมลงด้านล่างแบบนี้จ้า ปลายริบบิ้นก็สิมาทางขวาอีกรอบหนึ่งจ้า จากนั้นให้เราทำการม้วนหนึ่งรอบในลักษณะเป็นกรวยแบบนี้ ทำการสอดได้เลยจ้า ใช้มือซ้ายประคองซอยนำจ้า ปลายริบบิ้นมาทางขวา ม้วนขึ้นด้านบนจ้า แล้วก็ม้วนกลับลงด้านล่าง ปลายริบบิ้นก็สิมาอยู่ทางขวาคือเก่าจ้า จากนั้นให้ม้วนอีกหนึ่งรอบจ้า ในลักษณะเป็นกรวยแบบนี้ การดึงให้ใช้มือซ้ายประคองซอยจ้า กลีบก็สิเป็นแบบนี้จ้า คือดอกบุญตา จากนั้นเราสิมาเฮ็ดรอบนอกจ้า พลิกริบบิ้นมาทางด้านขวาจ้า อ้อมกลีบแรกจ้า จากนั้นพลิกริบบิ้นลงข้างล่าง แล้วทำการสอดได้เลยจ้า พลิกริบบิ้นมาทางด้านขวาจ้าอ้อมกลีบแรกพลิกริบบิ้นลงข้างล่างแบบนี้จ้าจากนั้นให้ทำการสอดได้เลยจัดระเบียบไปนำเลยจ้า พลิกริบบิ้นมาทางขวาอ้อมกลีบแรกพลิกริบบิ้นกลับลงด้านล่างแบบนี้จ้าจากนั้นก็ให้ทำการสอดดึงให้กระชับไปเลยจ้า พลิกริบบิ้นไปทางด้านขวาจ้าอ้อมกลีบแรกเนาะจ้าจากนั้นพลิกริบบิ้นกลับลงด้านล่างแบบนี้จ้า ทำการสอดได้เลย พอจัดระเบียบดึงให้กระชับแล้วก็สิเป็นแบบนี้จากนั้นเราทำการตัดตกแต่งได้เลยจ้า มื้อนี้บุ๋มก็สิตัดในลักษณะโค้งตามดอกไปเลยจ้า นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าวิธีการเฮ็ดบุ๋มสิเอามาให้เบิ่งเรื่อยๆเฮาสิติดลูกปัดหรือบ่ติดก็สวยจ้า